สวัสดีครับมาพบกับเมฆนะครับจากเพจมิตซูเหนือเมฆครับ by นักบินเมฆนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Cross สีขาวมุกนะครับเป็นตัว เอช อี วี ก็คือหรือเรียกว่าตัวไฮบริดนั่นเองนะวันนี้เราเห็นหน้าตาที่ตกแต่งสวยงามอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรกันยังไงบ้างนะครับมาดูกันอ่าอย่างแรกเลยมาดูถึงตัวด้านหน้าก่อนละกันนะครับด้านหน้านะครับ เราพูดถึงการออกแบบของเขาอ่ะเรื่องออกแบบเอกลักษณ์ของเขาก็เลยสังเกตได้ไฟรูป T-shape ตรงนี้เนาะตรงนี้ครับเรียกว่า พอมันเปลี่ยนเป็นเรื่องของตัวไฟ แอล อี ดี แล้วเรียกว่าความคมชัดของไฟเวลาเราขับกลางคืนเนี่ยที่ถือว่าดีมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็นอกจากที่จะเป็นไฟต่ำที่เป็น แอล อี ดี แล้วไฟสูงก็เป็น แอล อี ดี ด้วยแล้วเป็น เลนส์โปรเจคเตอร์ด้วยนะครับทำให้เรียกว่าส่องไกลนะครับแล้วก็ไม่แยงตาคนผู้ร่วมทางด้วยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูถึงด้านหน้ากันนะครับข้างนี้ก็เป็นการออกแบบที่เรียกว่า Advanced Dynamic Shield นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Mitsubishi เองนะครับการออกแบบของเขาคือข้อดีของเขาคืออะไรตัวนี้เพิ่มของความเรียกว่าความแข็งแรงนะครับต่อ การเรียกว่าเวลาเรามีอุบัติเหตุเกิดต้องการชนหรืออะไรต้องขึ้นมานะครับตัวนี้จะเรียกว่าเสริมความแข็งแรงให้กับตัวรถด้วยและนอกจากความแข็งแรงเราก็มีเรื่องของการระบายอากาศด้วยนะครับที่การระบายอากาศเนี่ยจะดียังไงก็คือถ้าสังเกตเห็นนะเห็นว่าตัวช่องอากาศต่างๆเขาค่อนข้างใหญ่นะครับการที่ระบายอากาศดีจะทำให้เรียกว่าเครื่องยนต์นั้นมีประสิทธิภาพในการเผาไหม้ดีขึ้นนั่นเองนะครับมาเรานอกจากนั้นเรามาดูกันต่อมานั้น นะครับมามีเรื่องของการตกแต่งที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับคันนี้นะครับจะมีเป็นเรียกว่า ชุดแต่งจาก Victor นะครับ Victor ตัวนี้หลายๆท่านอาจจะสังเกตเอ้ยมันรถรถแปลกๆไปนี่คันนี้ลูกค้านะครับขอให้เอาสติกเกอร์ของยี่ห้อออกนะก็มันก็มีความแปลกๆใหม่ขึ้นมามันก็ดูทำให้ดูเอ้ยอันนี้คันนี้มันไม่เหมือนคันอื่นอยู่เหมือนกันนะอันนี้ผมเลยว่าพอถอดออกผมก็รู้สึกว่ามันเอ้ยสวยขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยเพราะปกติเราจะเห็นเนี่ยว่าเออเขาติดตั้งเสร็จปุ๊บก็จะมีสติกเกอร์ของว่ายี่ห้อนี้เป็นของอันไหนอะไรอย่างนี้พวกนี้นะครับ มามาถึงด้านหน้านะครับนอกจากนั้นมาดูกันตรงนี้กันก็มี เดี๋ยวนี้นะครับก็ทาง Mitsubishi ส่วนใหญ่ก็จะใส่ กรอบป้ายของ Ralliart แหละเพราะว่าสิ่งหนึ่งคืออะไรคือกรอบป้าย Ralliart ข้อดีของเขาคือเขามีลายที่เป็น Kevlar ตรงนี้เนาะตรงนี้เรียกว่าลายสวยงามมากๆนะครับดูทำให้ดูรถสปอร์ตแล้วก็ความที่เป็น Ralliart ตรงนี้ใครก็รู้ว่ามันเป็น Mitsubishi นั่นเองนะครับผม คันนี้นอกจากที่จะมีเรื่องของการตกแต่งชุดแต่งของ Victor มาแล้วนะครับสังเกตอาจจะเห็นได้ว่าด้านหน้ามีกล้องอยู่นะครับอันนี้เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งทำงานร่วมกับจอ Android นะครับตัวนี้นอกจากที่จะดูแล้วนะครับสามารถบันทึกภาพรอบคันได้ด้วยเรียกว่า นอกจากที่จะ ปลอดภัยเฉพาะตอนช่วงถอยแล้วเวลาเราขับมันก็เห็นบันทึกภาพรอบคันไปด้วยเรียกว่าไม่ว่าจะมีอุบัติเหตุหรือภาพตรงไหนที่เราต้องการดูสามารถดูจากภาพรอบคันได้เลยทันทีนะครับมา มาดูถึงเจ้า Cross อันนี้นะครับ Cross Xpander Cross อันนี้นะครับ ล้อนะครับล้อยางอันนี้ก็จะเป็น ของ Bridgestone นะครับตัวนี้เรียกว่านุ่มนุ่มหนึบแล้วก็เกาะถนนดีนะครับผมแล้วก็ข้ออีกอย่างหนึ่งคือด้วยตัวนี้เป็นตัวซีรีส์ของยูโคเปียก็คือจะทำให้เรียกว่าประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลายของตัวล้อแม็กเองนะครับก็ยังคงความเป็นของตัว Cross ของปี ใหม่อยู่นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมของตัวนี้ด้านหน้าเป็นแถบสีดำตรงนี้นะครับด้านนี้พร้อมกับแถบน้ำเงินขึ้นมาก็คือเป็นเรียกว่ากิมมิคแล้วกันก็คือเป็นลูกเล่นเล็กๆขึ้นมานะครับให้รู้ว่าตัวนี้เป็นของรถอ่าเป็นของตัวไฮบริดนั่นเองนะครับนอกจากนั้นเรามาดูถึงด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้ก็จะมีสลัก ไฮบริด อี วี นะครับซึ่ง บ่งบอกว่ารถคันนี้นอกจากเป็นไฮบริดที่จะผสมผสานเรื่องของเครื่องยนต์กับไฟฟ้าแล้วนะครับก็ยังสามารถใช้ไฟฟ้าล้วนได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ด้านใต้นี้นะครับก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอ่าตัวนี้เรียกว่าก็จะมีอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับเมื่อกี้เห็นด้านหน้าไปแล้วเดี๋ยวด้านท้ายรถก็จะมีเหมือนกันนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับไล่จากข้างบนมาเลยนะเห็นเด่นชัดมากนะครับตรงนี้ นะครับก็เป็นแหลกหลังคานะครับขนาดไซส์ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับจาก Carryboy ที่ลูกค้าขอให้ติดตั้งเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เรียกว่าถ้าลูกค้าคนใดสนใจที่อยากจะติดตั้งออปชันตัวไหนเพิ่มสามารถบอกมาได้เลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาก็คืออะไรสามารถรับน้ำหนักนะครับสำหรับตัวแหลกหลังคาเนี่ยรับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลนะครับแต่ข้อเสียของมันก็จะมีอยู่บ้างนะครับเช่นจะมีเสียงบ้างเวลาเราขับรถด้วยความเร็วนะครับในกรณีที่เราอาจจะ เดินทางไกลๆนะครับก็จะมีเสียงขึ้นมาบ้างแต่ข้อดีของเขาก็คือเขาขนของได้ในกรณีที่เราอาจจะเดินทางเยอะ หรือว่าเรามีขนของขนของเยอะอะไรพวกนี้นะครับก็เรียกว่าได้อย่างเสียอย่างสำหรับตัวนี้นะครับ ไล่ลงมานะครับตรงนี้นะครับ เป็น กรอบคิ้วกันสาดนะครับ เป็นทรงลายสปอร์ตที่มีการตัดโค้งเว้าเข้ามานะครับตัวนี้เป็นงานอย่างดีนะครับดูอันนี้ งานแข็งแรงมากนะไม่ใช่งานบางๆนะครับตัวนี้ข้อดีของเขาคืออะไรครับงานตัวนี้เป็นงานเกรดที่เรียกว่าเกรดส่งออกมากันเนาะตัวเนี้ย บอกเลยว่า ข้อดีของเขาคือทนเราว่าวิ่งเร็วๆมันจะไม่กระพือเพราะว่าด้วยการที่ตัวพลาสติกเองเขามีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้นะครับ ลงมาถึงตัวนี้นะครับฟิล์มนะครับฟิล์มหลายๆท่านอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยปกติแล้วอะฟิล์มที่เราได้ถ้าเป็นเกรดแถมมันจะกันร้อนดีหรือเปล่าเลยบอกว่าที่อื่นไม่รู้ยังไงนะครับแต่ที่มิตซูพระนครสายไหมนะครับเกรดที่เราแถมให้คือเกรดนาโนเซรามิกอย่างดีนะครับ เข้มนอกใสข้างในนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีของเขาก็คือ เวลากลางคืนนะครับขับได้เรียกว่ามองไกลๆนะครับไม่หลอกตาแล้วก็ไม่มืดนะครับสำหรับตัวนี้นะ ไล่ลงมาถึงด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นเบ้ามือเบ้ามือกันรอยนะครับตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับกันกันทางเบ้าเลยสำหรับตัวนี้แล้วก็มีด้านกันด้านในด้วยตัวตัวนี้นะครับเรียกว่าสามารถเลือกแบบได้นะครับมีหลากหลายสีมีถ้าผมจำไม่ผิดมีอยู่สี่สีก็คือมีดำด้านดำเงานะครับมีสีบรอนซ์เงินมีสี ลายเคฟลานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มาถึงด้านข้างกันบ้างนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็ของวิกเตอร์เช่นกันนะครับตรงนี้นะครับก็ได้เอาสติ๊กเกอร์ของยี่ห้อออกเช่นกันเหมือนกันนะครับก็จะดูมีความแปลกตาไปแต่บอกว่าผมดูแล้วก็สวยขึ้นเยอะเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้มันมีความแปลกตาแปลกใหม่ขึ้นมานะครับผมด้านท้ายรถกันบ้างนะครับอ่าตัวนี้ด้านท้ายรถก็จะเป็นชุดแต่งจากวิกเตอร์เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เอาสติ๊กเกอร์ออกนะครับตรงนี้ก็มีติดตั้งกับตัว เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับเรียกว่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยสองจุดมันจะพอไหมบอกว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมีความมีความกว้างค่อนข้างเยอะนะครับครอบคลุมด้านท้ายรถได้ทั้งสองฝั่งแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม ด้านท้ายนะครับของวิกเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมมาดูเรื่องของชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับตัวกรอบท่อนะครับตัวนี้นะครับกรอบท่อก็เรียกว่ามีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์นี้นะครับเรียกว่ามีความสวยงามมีความเรียกว่า ดูแบบ อวกาศนะสำหรับผมเรียกว่าดูอวกาศแล้วก็ดูมีความแข็งแรงมากสำหรับตัวนี้นะครับผม มาขึ้นมาถึงด้านบนก็มีกรอบป้ายเหมือนเดิมจากแรลลี่อาร์นะครับแล้วก็ กล้องสามร้อยหกสิบองศาที่ติดไปนะครับจะติดอยู่ที่ตำแหน่งเดิมของ ที่มาจากโรงงานนะครับเรียกว่าก็คือจะครอบคลุมค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็อาจจะมีส่วนเรียกว่าส่วนที่มันแบบเหลื่อมบ้างนิดนึงนะครับแต่บอกว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับอ่าอันนี้ให้ดูเลยนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในรถต่อกันว่าในรถมียังไงบ้าง เรามาดูกันในรถกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ามาดูก่อนอย่างแรกเลยนะครับนี่สิ่งที่เชเมฆชอบแนะนำลูกค้าเสมอนะครับจะไม่ไม่ค่อยได้เรียกว่าไม่ให้ลูกค้าเลือกแล้วกันเพราะว่า scuff plate สองชั้นเรียกว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดในตลาดและในการปกป้องการที่เรียกว่าจะเราจะขึ้นรถแล้วเตะขอบประตูหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ไม่ว่าดีที่สุดแล้วในตลาดเพราะว่า scuff plate หนึ่งถ้าเป็นแบบอื่นที่เป็น scuff plate ชั้นเดียวนะมันป้องกันอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันส่วนมากเราจะเตะขอบด้านล่างกันนะครับอ่าต่อมามาถึงตัวข้างในต่อนะครับจะเห็น พรมตัวนี้เป็นพรม วี ไอ พี หก ดี นะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าหนานุ่มนั่งสบายนะครับพร้อมกับเรียกว่าล็อกกับจุดเดิมได้เลย อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับก็นี่จะมีไหมมีจุดล็อกเดิมที่สามารถล็อกจากจุดของโรงงานได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางเขามีแผ่นรองนะครับเรียกว่าตรงนี้จะมันช่วยกันป้องกันไม่ให้พรมนะเวลาถูกเท้าเราถูไปถูมามันจะได้ไม่ขาดนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะมีเรื่องของไฟสองเท้านะที่ติดตั้งซ่อนไว้ตรงนี้นะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้หลายสีเลยนะครับแต่ก็ติดตั้งเป็นสีขาวไว้ให้ลูกค้าอยู่นะครับเพื่อ เรียกว่า ดูง่ายแล้วไม่หลอกตาละกันนะมาเรามาดูถึงด้านในกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Xpander Cross นะครับที่เรามีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวด้านนี้นะครับเป็นจอนะครับ Android ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับตัวนี้เรียกว่าใช้งานได้ไหลลื่นเลยครับแล้วก็มีพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่สามารถลงได้จาก Play Store ก็เหมือนเรียกว่าเหมือน แท็บเล็ตเครื่องใหญ่เครื่องหนึ่งที่สามารถดูหนังฟังเพลงจากในรถได้นะครับมี YouTube Music ดู YouTube อะไรได้พวกนี้ Netflix Netflix มีลงมาพร้อมกับตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็มีการพวกการนำทางต่างๆนะครับก็สามารถมีพร้อมอยู่แล้ว เอฟ เอ็ม เอ เอฟ เอ็ม อะไรต่างๆสามารถตั้งค่าเชื่อมต่ออะไรได้หมดนะครับสำหรับตัวนี้นะกัน แล้วก็เรามาดูถึงกล้องสามร้อยหกสิบองศานี่นะครับสังเกตได้ความคมชัดสูงมากนะครับถ้าดูสังเกตได้นะครับนี่ด้านข้างด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับตัวนี้พอที่ประตูมันเปิดอยู่มันก็เลยภาพอาจจะแปลกๆบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถดูเรียกว่าดูภาพรอบคันได้นะครับสังเกตดูเลยเรียกว่าความคมชัดค่อนข้างดีมากสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ดู ทุกๆมุมเราสามารถเห็นได้รอบรถเลยไม่ว่าเราจะเกิดอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นที่ต้องการภาพจากเราเราก็สามารถเรียกดูภาพย้อนหลังได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้ นอกจากนั้นนะครับการตกแต่งใหม่ของเจ้าตัว Xpander Cross เอช อี วี ตัวนี้นะครับนอกจากด้านในเราจะสังเกตว่าหน้าจอตัวนี้ของ Air นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเรามีเพิ่มเติมของ Fast Charge มาให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งไปนะครับผม อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็ ลงมาถึงด้านล่างนะครับหัวเกียร์ออกแบบใหม่นะครับใช้งานง่ายมากเลยหลายๆคนก็ติดใจเพราะว่ามันสวยขึ้นจากของเดิมนะครับที่ออกเป็นแบบออก แต่ก่อนนี่คือเราจะเห็นก็มันใช้แบบเลื่อนกึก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 อ่ามันก่อนอันนี้เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าละแค่ขยับเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ พร้อมกับมีการเปลี่ยนโหมดอยู่ด้านข้างนี้นะครับ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้านะครับก็ดูเนี่ยดูในคลิปรีวิวอันอื่นได้นะกันว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับการออกแบบพวงมาลัยนะครับ ก็ออกแบบพวงมาลัยใหม่นะครับเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่เป็นซีรีส์ gen ใหม่นะใช้ร่วมกันตั้งแต่ Pajero นะครับ Triton Xpander นะครับเรียกว่า ข้อออกแบบมาใหม่เนี่ยทำให้ หรูหราดูดีขึ้นนะครับอ่าสำหรับรุ่นใหม่เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผมการควบคุมแผงพวงมาลัยต่างๆนะครับพวก พังเพลงหน้าจอต่างๆอยู่ฝั่งนี้นะครับ cruise control อยู่ฝั่งนี้นะครับ หน้าจอ เป็นแบบว่า แอล ซี ดี Screen ขนาดใหญ่ด้านตรงนี้นะครับออกแบบใหม่เปลี่ยนแบบใหม่จากของเดิมนะครับ แต่ไม่เหมือนตัวของ Cross ปีสองสามที่เป็นน้ำมันนะครับจะแตกต่างกันพวงมาลัยก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวไงก็เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อว่ายังไงกันต่อเดี๋ยวไม่สรุปเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Xpander Cross สีขาวมุกคันนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแส สี่หมื่นหกพัน บาท แต่บอกเลยว่าราคาเฉพาะวันนี้นะครับคือวันที่เจ็ดนี้ หลังจากวันที่เจ็ดนี้ไปนะครับราคาจะปรับขึ้นเป็น เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับในนี้ราคายังไม่รวมค่าสีสำหรับค่าสีที่เป็นสีขาวมุกแล้วก็สีเทาเขียวนะครับตัวนี้จะเพิ่มอยู่อีก หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปก็เป็น เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมเรียกว่าถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับดูคลิปนี้สนใจนะครับติดต่อเมฆเข้ามาถามรายละเอียดได้นะครับ หรือว่าอาจจะเคยเห็นคันไหนที่ตกแต่งแบบไหนยังไงนะครับลูกค้าติดต่อเมฆเข้ามาได้ถามรายละเอียดกันได้ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นเป็นยังไงยังไงบ้างนะครับผมก็วันนี้ไงไม่ขอบคุณมากแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมฆด้วยนะครับแล้วก็ติดต่อเมฆเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะตามในข้างล่างนี้ยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ